แฮปปี้มากๆแบบคิมร้องไห้ไม่หยุดเลย เออดีใจดีใจมากๆค่ะกลับกลับมาดูคลิปกันนะคะแล้วทุกคนก็นั่งแบบว่าน้ำตาซึมกันทุกคนเลย จริงๆแบบรู้มานานแล้ว
เออนานแค่ไหนนานแค่ไหนพี่หมากบอกให้เหยียบไว้ยังไง
หนูรู้สึกว่านานอ่ะ เพราะว่าเปลี่ยนตั๋วหลายรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะคิมบอกเราเนียนมากเลยอะเราเนียนมากจากแบบ
ก็ ตอนที่กระโดดออกมาจากที่ที่แอบคิมมองแล้วก็แบบใครอ่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้คิมมีแบบวิดีโอคอลถามย่าว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีเช็คมีเช็คเออมีเช็คตลอดว่าเออ
เออแบบพวกเราเนียนมากพวกแบบหนูตกใจมากว่าเราเก็บเป็นความลับได้ยังไงนานขนาดนี้ คือไม่มีใครรู้เลยค่ะแบบรอบข้างรอบข้างไม่มีใครรู้เลยจริง ๆ
อืม
ค่ะ
แล้วเราแบบ
จริงๆมันมีความอึดอัดไหมว่าไม่กล้าบอกคิมทั้งที่เรารู้มานานแล้วอยากแบบ
ไม่ได้ไม่ได้อึดอัดแต่ตื่นเต้นค่ะ คือก่อน
กลัวหลุดกลัวหลุด
ต่อใช่ค่ะเพราะวันที่พี่หมากจะขอจริง ๆ อ่ะ ก่อนที่เขาจะขอพวกเราก็แบบกี้กี้กี้กระโดดกระโดดกระโดดใช่ค่ะตื่นเต้นดีค่ะ ดีใจกับทั้งคู่มากๆเลย
เห็นว่านอนอยู่อย่างนั้นสามชั่วโมงกว่าแบบว่า
อะไรนะคะ
เห็นว่านอนอยู่อย่างนั้นสามชั่วโมงอยู่ตรงนั้น
เก็บตัวเก็บตัวอยู่สามชั่วโมง
ใช่แล้วก็พี่หมากหาไม่เจอสักที แล้ววันนั้นหนาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ก็ดีค่ะตื่นเต้นเข้าไปใหญ่รู้เลยค่ะว่าพี่หมากต้องตื่นเต้นมากๆใช่
เออ ยังไงบ้างยังไงบ้าง หนาวด้วย
เขาเขาต้องตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเขาเดินรอบโรงแรมหาไอ้ที่ที่เราซ่อนกันอยู่
กับเราในฐานะเพื่อนล่ะคะความรู้สึกที่เห็น moment ตรง
ได้ได้เห็น moment นั้น
โอ้
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ like happy มากๆแบบคิมร้องไห้ไม่หยุดเลย เออดีใจดีใจมากๆค่ะกลับกลับมาดูคลิปกันนะคะแล้วทุกคนก็นั่งแบบว่าน้ำตาซึมกันทุกคนเลย
คิมบอกว่า
เพราะคิมก็ถามว่าถามย่าว่านี่มันคือเรื่องจริงหรือมันคือความฝัน
ใช่แล้วก็แบบถีบเท้าถีบเท้า จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย เนี่ยน่ารักมากเลย
ก็คือเหมือนหยิกๆให้แบบว่ามันคือความจริง
ใช่แบบเขาแบบเขาช็อกมากๆ แล้วเขาก็มองแบบใครใครใครแล้วเมื่อเห็นเราจริงๆอะเขาโหน้ำตากระเด็นออกมาจากตาแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลย นี่เขาเล่าเท่าหนูไหมเนี่ย
ใช่
โอเคโอเค
เล่าเหมือนกัน
เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเขาเล่ามันจะยาวหน่อยนะเพราะว่า story เยอะ
โอเคโอเค กลัวกลัวกลัวเล่าเกินเพื่อนโอเค
เหมือนไปสัมภาษณ์พี่แอนครั้งก่อนเขาบอกว่าจะมอบมงแบบเจ้าหญิงวงการบันเทิงต่อให้เรา
เราได้ดูใช่ไหม
เราเห็นเห็นเห็นพี่แอนสัมภาษณ์ใช่ไหม
เห็นเห็นเห็นค่ะเห็นเห็นเห็น
ยังไงคะรับไหมคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมรับมงต่อไหมคะ
แม่หนูว่าหัวหนูยุกยิกเกินไปอะมันต้องแบบอ้า
เขาบอกว่าเราแบบเหมาะที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เขาบอกคุณสมบัติเราเข้าทาง
ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะแอบดีใจค่ะ เพราะว่าแบบทำงานกับพี่แอนมาหลายรอบแล้วแบบเขาคือ legend จริง ๆอะเขาแบบทำทุกอย่างด้วยใจมากๆ ก็ดีใจที่พี่แอน คิดแบบนั้น